จัดไปครับ 3 ตัวเน้นสำหรับวันนี้ครับ สวัสดีครับ สวัสดี FC สายบอลทุกท่านเลยนะครับ วันนี้ก็พบผมเฟรมมิดฟิลด์เช่นเคยครับสวัสดีครับเหมือนเดิมครับ มี 3 คู่ครับมาให้เลือกเชียร์เลือกเน้นกันเหมือนเดิมครับ ก่อนที่ไปรับชมนะครับ ก็ฝากกดใจ ฝากกดติดตาม แล้วก็ฝากผลงานโปรดไว้ให้ด้วยนะครับสวัสดีครับพามาที่นอร์เวย์ดิวิชั่น1ครับคู่ระหว่างด้านทอมโซ่ครับวันนี้เปิดบ้านด้านคริสเตียนซุนครับทอมโซ่ครับ5เกมหลังสุดถือว่าทำได้ดีครับเก็บชัยไปได้ถึง3เกมครับแล้วก็แพ้ไป1เสมอไป1ครับนัดล่าสุดเนี่ยก็บุกไปชนะคูพีเอสมัน1-0เลยส่วนนายคริสเตียนซุนครับ5เกมหลังสุดถือว่ายังไม่ดีเท่าที่ควรครับเก็บชัยไปได้แค่2เกมครับเสมอไป2หลุดแพ้ไป1ครับนัดล่าสุดครับก็บุกไปแพ้กับอาซุนมา5-2เลยคู่นี้ให้เลือกเชียร์ในเจ้าบ้านทอมโซ่ได้เลยครับต้องบอกก่อนเลยว่าคู่นี้ครับเป็นบอลบ้านใครบ้านมันครับเจอกันมาทีไรเนี่ยก็ผัดกันแพ้ผัดกันชนะมาตลอดครับเจอกันมานัดล่าสุดครับในปี 2024 ครับก็เป็นฝ่ายด้านคริสเตียนซุนครับเปิดบ้านชนะไปได้1-0เลยวันนี้ครับต้องบอกก่อนเลยว่าทอมโซ่ครับได้เปรียบเรื่องการเล่นในบ้านแน่นอนครับแรงจูงใจมากกว่าครับยิ่งเกมในบ้านเนี่ยพวกเขายิ่งทำได้ดีครับก็ไม่แพ้ใครไปแล้ว4เกมติดครับต่างด้านคริสเตียนซุนครับเกมในบ้านอาจจะดูดีครับแต่ว่ารับบทเป็นเกมเยือนทีไรเนี่ยก็ไม่ชนะใครมาแล้ว3เกมติดครับวันนี้ครับถ้ามองจากเฮดเวที่เจอกันมาครับผมเชื่อว่าทอมโซ่ครับน่าจะเปิดบ้านเก็บ3แต้มไปได้อย่างแน่นอนครับวันนี้ใครเลือกเชียร์ไปที่ทอมโซ่ได้เลยส่วนคู่ต่อไปนะครับคู่ระหว่างด้านเอฟบอกครับวันนี้เปิดบ้านด้านเยกาเดนครับเอฟบอกครับ5เกมหลังสุดถือว่าทำได้ดีครับก็5เกมหลังสุดเนี่ยยังไม่แพ้ใครเลยครับเก็บชัยไปได้ถึง5เกมครับนัดล่าสุดเนี่ยก็เปิดบ้านชนะมอนบี้มาถึง3-1เลยส่วนด้านเยกาเดนครับ5เกมหลังสุดเก็บชัยไปได้4เกมครับแล้วก็หลุดแพ้ไปแค่1เกมนั้นครับฟอร์มโดยรวมครับก็ถือว่าดูดีเช่นกันครับนัดล่าสุดเนี่ยก็เปิดบ้านชนะนิเดอร์คอนมาถึง3-1เลยนี่ครับให้เลขเชียร์ทำเย็นเยกาเดนได้เลยครับต้องบอกก่อนเลยคู่นี้ครับเจอกันทีไรเนี่ยจะออกไปหน้าเสมอส่วนมากครับก็เจอกันมา6เกมหลังสุดครับก็ออกหน้าเสมอไปแล้ว4เกมครับและเจอกันมานัดล่าสุดครับในปี 2024 ครับก็ฝั่งด้านเยกาเดนครับเปิดบ้านชนะไปได้2-0เลยแล้วนี่ครับกำแพงครับเปิดให้เอฟบอกครับเป็นต่ออยู่ที่ปปาตากลมไหลไปขึ้นชุ่มตัวครับวันนี้ครับถ้ามองจากที่เจอกันมาครับผมเชื่อว่าเยกาเดนครับเต็มที่ครับคู่นี้ครับมีสิทธิ์ออกหน้าเสมอครับดีไม่ดีนะครับเยกาเดนครับอาจพลิกชนะได้เลยวันนี้ใครเลือกเชียร์ไปที่เยกาเดนได้เลยส่วนคู่ต่อไปนะครับคู่ระหว่างด้านฮัมมบี้ครับวันนี้เปิดบ้านด้านมอนบี้ครับคู่นี้ครับให้เลือกเชียร์ทางเยมอนบี้ได้เลยครับต้องบอกก่อนเลยอาจจะเป็นเกมนอกบ้านก็จริงครับแต่ถ้ามองด้วยตัวผู้เล่นและขุนมันเตะครับผมมองว่ามอนบี้ครับนี่ดูเหนือกว่าทางด้านฮัมมบี้แบบเห็นได้ชัดเลยแต่ต่างด้านฮัมมบี้ครับเกมในบ้านเนี่ยก็ไม่ดีครับก็5เกมหลังสุดครับเก็บชัยไปได้แค่เกมเดียวครับแล้วก็หลุดแพ้ไปถึง3เกมเลยและกระแสตอนนี้ครับเอียงมาทางมอนบี้แบบเห็นได้ชัดครับวันนี้ครับผมเชื่อว่ามอนบี้ครับน่าจะบุกมาเก็บ3แต้มได้อย่างแน่นอนครับวันนี้ใกล้เลือกเชียร์ไปที่มอนบี้ได้เลยสรุป 3 ตัวเน้นประจำค่ำคืนวันนี้ครับชอบทางด้านทอมโซ่เยกาเดนแล้วก็มอนบี้ครับจัดให้ 3 คู่แบบเน้นๆกันไปเลยหรือว่าพี่เน้นครับที่เดินทางฟุตบอลมากกว่าหน้าช่องหน้าไลน์นะครับก็ทางเข้าง่ายๆเลยใต้รูปโปรไฟล์ใต้รูปโปรไฟล์มีทางเข้าให้อยู่นะครับสมาชิกมาเป็นครอบครัวด้วยกันได้เลยนะครับแน่นอนครับมีให้มากกว่าหน้าช่องหน้าไลน์แน่นอนลองเปิดใจเข้ามาดูครับรับรองว่าเข้มจัดแน่นอนสำหรับวันนี้ครับต้องขอตัวลาไปก่อนครับขอทุกท่านเชียร์บอลอย่างมีความสุขสวัสดีครับ